ผัดไส้ทำปอเปี๊ยะนะคะ อันนี้เป็นไส้กะหล่ำวุ้นเส้นแล้วก็แครอทไก่ แล้วก็ใส่ชีสด้วยนะคะ นั่งทำปอเปี๊ยะ ตัวเล็กก็ <laughs> นี่นะคะ นั่งกินนะคะ
ห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ปอเปี๊ยะของเรานี่นะคะ ก็เป็นปอเปี๊ยะที่แม่เจี๊ยบนั่งห่อเมื่อกี้นะคะ ไม่ค่อยสวยนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่ทำงานฝีมือไม่ค่อยสวยนะคะ แต่ก็พอกินได้นะ ทอดเสร็จแล้วค่ะ ปอเปี๊ยะของเราเหลืองกรอบหอมมากๆเลยนะคะ มาค่ะ มากินด้วยกัน วันนี้อยากกินไข่ปิ้งนะคะแม่เจี๊ยบก็เลยลุกขึ้นมานี่นะคะทำไข่ทรงเครื่อง แล้วก็เราเทใส่ในไข่ยังเหลือนะคะ ก็เลยเอามาใส่ถ้วยเล็กๆเนาะแล้วก็เห็นเป็นดำๆคือพริกไทยดำนะคะ ทำงานบ้านเสร็จเรียบร้อยนะคะ กินข้าวทำอะไรทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยเนาะเราก็มานั่งเล่นกับเจ้าตัวเล็กนะคะ พาเจ้าตัวเล็กเล่นนะคะ วันนี้ก็นั่งเล่นปั้นดินน้ำมันเสริมสร้างพัฒนาการให้กับเจ้าตัวเล็ก ช่วงนี้ที่ Bahrain นะคะ อากาศก็ค่อนข้างเปลี่ยนนะคะ เดี๋ยวก็แดดร้อนนะคะ เดี๋ยวก็ฝนตกหนักเนาะก็ไม่ได้ออกไปไหนนะคะ ก็เลยมานั่งเป็นเพื่อนเจ้าตัวเล็กนะคะ มาเล่นเป็นเพื่อนเขาบางทีก็สอนเขาบ้างนะคะ แล้วก็บางทีก็ปล่อยให้เขาเล่นเองบ้างเนาะ
ฝนตกแรง โอ้ฝนตกแรงมาก ดูฟ้าแลบด้วย ตื่นมาตอนสายๆก็ยังหนักเหมือนเดิมนะคะ ไม่รู้จะตกจนถึงตอนไหนเนาะนะคะ ไม่รู้ต้นไม้ข้างล่างเป็นยังไงบ้างดูนี่นะคะ ไปเดี๋ยวพาไปดูข้างล่างกัน <laughs> ว่าผักสวนครัวของเราเสียหายหรือเปล่านะคะ อันนี้เริ่มลดแล้วนะ เมื่อเช้ายังท่วมสูงกว่านี้นะคะ เพราะว่าฝนก็หยุดแล้วนะ แต่ว่าอากาศก็ยังหนาวยังเหมือนฝนจะตกอีกเหมือนเดิมนะคะ หยุดเฉยๆนะ หยุดพักแต่ว่าเดี๋ยวก็คงมาอีกนะคะ ลงไปดูว่าอะไรเสียหายบ้างโอ้ยดูน้ำดูน้ำดูฝั่งนี้ค่ะ ให้ดูฝั่งนี้ ดู อันนี้ในสวนของเรานะ สังกะสีนี่คือร่วงลงมาจากข้างบนนะคะ บนชั้น 3ดูเนี่ยเดี๋ยวพาไปดูอุ้ย ดูค่ะ ดู มาดูว่าผักของเรา ดูทะเล ทะเลเนาะ อุ๊ย เนี่ยค่ะ ดูทะเลนะคะ อันปีที่แล้วเนี่ยมันท่วมขึ้นมาจนถึง เมื่อเช้านี้ท่วมมาจนถึงนี่เนาะ เนี่ยนะคะ ชั้นหนึ่ง ปีที่แล้วก็ท่วมประมาณเท่านี้แหละ ชั้นหนึ่งนะคะ ชั้นแรก แต่เมื่อคืนน่าจะท่วมสูงอยู่ เนี่ย เกือบแตกเกือบหลุดออกมานะคะ โอ้ น่าสงสารมาก ผักสวนครัว โอเคค่ะ พามาดูน้ำท่วม